ฮัลโหลหวัดดีและหวัดไม่ดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไซโคกันอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Identity V นะครับผม แล้ววันนี้ก็เรามาเล่นใน ทางด้านของ Hunter พายน้ำนั่นเอง เนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น ทันเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยความที่แบบว่า ช่วงนี้เล่นโจเซฟกากลงมากๆด้วยก็เลยแบบว่านั่นแหละ เนาะ แล้วก็คลิปนี้ค่อนข้างที่จะอัดไว้นานแล้วแล้วเพิ่งมาพากย์เพราะฉะนั้นก็จะเด๋อเป็นเรื่องปกตินะ เอาแหละโอ้โห แล้วมาเจอต้นเรือต้นเกมอย่างนี้ก็เปลี่ยนตัวไปเลยสิครับ ที่เห็นในคลิปมันปิงเพราะว่าเป็นการบันทึกหลังแมตช์ทำให้ปิงเหลืองนะครับ แต่ตอนเล่นเกมจริงๆอ่ะก็ปิงอยู่ดี ใช่ปิง ก็ปิง เออ โอเค ตอนนี้ก็มาเจอผู้อย่างรู้หรือเซียนั่นเอง ก็ ในการเล่นไอเดนก็ไม่ เจอตัวแบบนี้ก็น่าจะดีสุดแล้วแหละ โดน เซียเห็นคนส่วนใหญ่ชอบแบนในแรงเนาะแต่ว่า <laughs> นี่ไม่เคยแบนเซียในแรงเลย ไม่รู้ว่าเพราะว่ามัน ไม่ค่อยเจอเซียด้วย ก็เลยจะแบบว่ามันไม่ถึงกับเล่นยากถึงแม้จะเป็นนกเสี้ยววิก็เถอะแต่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบหลอกให้ใช้นกมากกว่า อันนี้เป็นคลิปก่อนที่นกเซียจะโดน nerf เหลือ 8 วินะ เพราะฉะนั้นก็ ในคลิปมันจะแบบว่านกก็ยังเป็นเวลาที่ยังไม่ได้โดน nerf โอเคก็ ตอนนี้ เซียก็อะโอ้ยตกใจ นึกว่าใช้บิง เออแหละ ตอนนี้ก็บิงยัดเก็บงานเรียบร้อยครับผม เซียก็ได้ล้มไปแล้วแล้วเครื่องเพิ่งเสร็จ1เครื่องนั่นเอง ถือว่าแล้วค่อนข้างที่จะ ได้ งานค่อนข้างที่จะ เร็วพอสมควรถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างดีไม่ช้าเกินไป ทุกทีนี่คือล่าได้ช้ามาก ส่วนใหญ่จะทำได้แต่เสมอเนาะ ชอบพลิกเกมตาแดงมากกว่า หูขึ้น อ้าว เพิ่งเห็น น้ำปูน้ำหอม อะไรไม่รอด น้ำหอมไอ้นี่ไม่ได้ บล็อกไม่ได้ครับ ถือว่าพลาด เอาน้ำหอมแตกน้ำ เอาแล้ว อาจจะเป็นต้นเรือหรือนักบวชหญิงที่เข้ามาช่วย ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เซอร์ด้วย โอ๊ยติดเลยนักหนาวะเนี่ย โอ้โหโคตรจะปิงเลยไอ้บ้าเอ้ย รู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของต้นเรือที่เข้ามาช่วยช่วย2คนว่ะ เดี๋ยวไม่มีคนปั่นเหรอ โอเค คนนี้เปล่าเนี่ย เออใช่ อย่างน้อยก็จำได้ ถือว่า เป็นเครื่องที่ค่อนข้างดี เกมออกมาค่อนข้างที่จะดีเลย ไม่มีปัญหาอะไรกับหมวดนี้ ถือว่า อาจจะ พอทำได้นอกจากจะโดนพลิกเกม เซียน่าจะนั่งเฟสสุดท้ายแล้ว ไป บินกลับบ้านนะหนู เดี๋ยวเราก็ต้องไปล่าใคร ใครดี นักบวชหญิงอยู่ไหนวะ โอเคไป เราก็ไปหาคนกันต่อเลยแล้วกัน ตรงนี้หูขึ้น นักบวชหญิง ใช่ไหม ไม่คิดจะหนีเลยหรือไงวะ ตรงนี้มีรูแมงสาบ ตรงนี้มีคนปั่นอยู่ด้วย เอาน้ำหอย ก็เอาน้ำหอยไปเลยสิคะ ไหนๆก็เจ็บอยู่แล้ว โอ้โห เจ็บอยู่แล้วก็ เอ้ย ในช่วงนี้คือแบบว่าค่อนข้างที่จะเล่นฮันได้เด๋อมาก เพราะว่าแบบ ลืมเทคนิคการเล่นฮันไปหมดแล้วว่ามันต้องตีดักไม้ไม่ใช่ตีเข้าไม้ขนาดนั้น คนเรา ขนาดนั้นก็แบบโดนอยู่แล้ว เอ้ย ติดอะไรนักหนาวะเนี่ย ถือว่า อาจจะโดนพี่เกมได้อยู่ น้ำหอม ฉีดน้ำหอมอย่างนี้ อะไรรอ เราจะลงดูไปก่อน อ่ะ เอ๊ะ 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 เอา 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 งงเลย งงเลย เอาแล้วน้ำหอย น้ำหอยเดินมาหาเฉย อะไรวะเนี่ย ฮันก็เด๋อ เซอร์ก็เด๋อ โอเคเลย ก็ <laughs> คิดซะว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกันเนาะ ถือว่าแบบ โอ้ my god เด๋ออะไรขนาดนี้วะเนี่ย บ้าไปแล้ว อาจจะเป็น ครั้นี้ต้นเรืออาจจะต้องมาช่วย โอเค หูขึ้นแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ไหน มันอยู่ไหน โผล่หัวออกมาซะดีๆนะ เธออยู่ไหนน่ะ อ่ะ ต้นเรือมาจริงด้วย นั่นแหละ จะใช้นาฬิกาไหม ใช้วะ ต้องเดาใจล้วนๆเลย เอ้ย โอ้ my god เดาใจล้วนๆเลย โคตรฟลุกเลยเมื่อกี้ โอ้ my god เอาละ เรายังไม่รีบตี ยังไม่รีบตี ตอนนี้ก็ ให้มัน ไอ้นี่น้ำไปก่อน แดกน้ำ เดี๋ยวนี้ก็เห็นเซอร์พาดเทอร์เลอร์บอยอยู่ในช่วงนี้ เอาไม่เข้า อันนี้คือกดผิด กดผิดไปเอาหอกเฉยแล้วคืองงมาก มันไม่เข้าก็ถือว่าพลาด โอเค โดน เอา เอา โอ้ย นี่ตัวนี้น่ารำคาญ ตีไปก่อน จับหน้าไว้ก่อนแล้วกัน เครื่องเหลือ1เครื่อง ถ้าทำโซนได้ก็น่าจะได้อยู่ นั่นแหละมันหายไปไหนแล้ว เสียดาย เมื่อกี้ลืมนึกว่ามัน จะใช้นี่นึกว่าจะทัน เอาไงดี อ้าวมันช่วยกันแล้ว มันช่วยกันแล้วอ้าวบล็อกทางกันอย่างนี้ก็สวยสิครับ โอ้ยโอ้ยบังบังบังเอ้าเก๋กลับมาทำไมก็เธอเลยช็อกไปเลยโอ้ยเมื่อกี้ถ้าเก๋เดินออกไปนี่คือได้นะยังจุกได้นะแต่มันมานี่เฉยงงมาก โอเคไม่เป็นไรก็นั่งพักไปก่อนนะลูก นั่นแหละ ยังไม่บิน ไม่รู้ว่าใครจะมาช่วย เพราะเจ็บคู่ มันเข้าช่วยยากนะเพราะว่า ถ้าเกสเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าปลาฉมวกเก่งก็ค่อนข้างที่จะแบบ ขิดน้ำได้ง่าย ยิ่งทำวงน้ำได้ดีเท่าไหร่ก็ยิ่งจะ อันตรายสำหรับเกสเอ๊ะเดี๋ยวโอ้ my god ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะ เราอุ้มมาก่อนเดี๋ยวเผื่ออยู่ดีจุด มันจะไม่ดี อะไร โอ้ไม่ ตานี้ค่อนข้างที่จะเด๋อมากโอ้ my god อะไรวะน่ะ ไปล่าน้ำหอมกันต่อเลย โอ้ยตุกตุกกระตุก ขิดน้ำนั่นน่ะ ทันไหมเนี่ย โอเค เครื่องยังไม่เตรียม มันปั่นได้เท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้ก็ไม่กล้าจับปล่อยวางเท่าไหร่เพราะว่ากลัวมันจะไอ้นี่จุดเครื่องแล้วค่อนข้างที่จะลำบากจุดเครื่องแบบนี้โอเคน้ำหอมเฟสสุดท้าย มีทางด้านของ perk ที่สามารถมองเห็นคนได้เพราะงั้นเราก็วิ่งไปทาง ของทางที่ต้นเรืออยู่เลย อะไร นายไม่รอดแล้วแหละนะต้นเรือ นายไม่น่ามีของแล้วนะ อะไร อ้าวเดี๋ยวโอ้ยจะบิงทำไมวะเนี่ยโล เดืออะไรขนาดนี้ อะไร ถ้ามันไม่หาท่อคือมันไม่น่ารอดแล้ว